สวัสดีค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ขอสรุปข่าวเด่นประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง โดยนายอนุวัฒน์สงคง เกษตรอำเภอเมืองพัทลุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง จัดอบรมเกษตรกรเข้าสู่หลักการผลิตเกษตรปลอดภัยครั้งที่หนึ่ง ภายใต้โครงการพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ แปลงนายวิเวก กาลวงศ์ สปก.เครือข่ายหมู่ที่ แปด ตำบลเขาเจียก อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง มีเกษตรกรเป้าหมาย หกสิบเก้า ราย จาก เก้า ชุมชน โดยมีนายสมนึกคงชู เกษตรจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมพบปะพูดคุยกับเกษตรกร ชี้แจงความเป็นมาของโครงการ และแนวทางขับเคลื่อนโครงการเพื่อพัฒนาเกษตรกร ให้มีความรู้ความเข้าใจในการผลิตสินค้าเกษตรในระดับที่ปลอดภัย ลดการใช้สารเคมี สามารถจัดการศัตรูพืชได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ได้มีการบรรยายให้ความรู้จากวิทยากร ในเรื่องแนวทางปฏิบัติการทำการเกษตรปลอดภัยตามมาตรฐาน จี เอ พี การวางผังแปลง การปลูกพืชผักปลอดภัย การใช้สารชีวภัณฑ์ ไตรโคเดอร์มา บิวเวอเรีย บี ที บี เอส ในการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชทดแทนการใช้สารเคมี พร้อมทั้งศึกษาดูงานแปลงตัวอย่าง การเลี้ยงปลา การปลูกฝรั่ง กล้วย มะละกอ มะพร้าว และการปลูกพืชผักสวนครัว ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้ารับการอบรมเป็นอย่างมาก